สวัสดีครับ ผมปิงนราดลนะครับ จากธนชาตฟันด์อีสท์สปริงนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง WealthMagik ด้วยนะครับ ที่วันนี้เนี่ยให้ผมได้มาพบกับผู้ลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ของธนชาตแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RMF กับตัว เอส เอส เอฟ เนี่ยเราแนะนำเป็นประเภทเดียวกันนะครับ ก็คือลงทุนในประเทศจีนนะครับ จีนแผ่นดินใหญ่นี่แหละนะจีน A share นะครับ ผมว่าตอนนี้เป็นที่นิยมนะครับ เป็นที่นิยมแล้วคิดว่ามีศักยภาพมากๆนะครับ ปีนี้น่าลงทุนมากเลยในประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงน่าลงทุนนะครับเอ่อถ้าพูดถึงความถูกความแพงของหุ้นจีนเนี่ยนะครับ ผมมองว่าหุ้นจีนยังไม่ได้แพงเกินไปเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆนะครับ อันนี้เราลองมาดูกันนะครับทางด้านขวามือสุดเนี่ยนะครับคือ ซี เอส ไอ สามร้อย นะครับ ซี เอส ไอ สามร้อย มันคืออะไรนะครับ มันคือเป็นตลาดที่รวม เซินเจิ้นกับเซี่ยงไฮ้นะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือ พี อี นะครับ คือจำนวนเท่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบสี่ เท่านะครับ ส่วนประเทศอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นเซ็ตเป็นนิเคอิหรือ Stock หกร้อยเนี่ยสูงกว่า ตลาดหุ้นจีนทั้งหมดเลยนะครับ จึงเห็นว่าถ้าเทียบความถูกความแพงแล้วเนี่ยประเทศจีนหุ้นจีนเนี่ยยังถือว่าไม่ได้แพงนะครับ เมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆนะครับ อ่ะส่วนเรื่องเรามาดูศักยภาพการเติบโตมั่งนะครับ ซึ่งตัวเลขที่เราจะดูกันเนี่ยคือเรื่องของ GDP นะครับ GDP growth นะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยปีนี้เราเจออะไรครับ เราเจอโควิดมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราคาดการณ์จนถึงตลอดทั้งปีเลยนะครับ จีนเนี่ยถ้าจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่มี GDP เป็นบวกนะครับน่าสนใจไหมฮะ GDP เป็นบวกประเทศเดียวในโลกนะครับ นะฮะแล้วก็อะไรฮะราคาหุ้นยังไม่ถือว่าแพงไป น่าสนใจนะฮะน่าสนใจ นะครับคราวนี้เรามาถามว่าอ้าวแล้ว กองที่ธนชาตไปลงทุนเนี่ยลงในกองอะไรนะครับ Master Fund คืออะไรนะครับตัวที่ Master Fund ไปลงทุนเนี่ยเป็นของ ยู บี เอส นะครับซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญในจีนแผ่นดินใหญ่นะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราเราชื่อว่าไอตัว ยู บี เอส China A Opportunity นะครับ ซึ่ง Fund Manager คนนี้บอกเลยว่าเก่งมากนะครับชื่อคุณบินฉี นะครับชื่อคุณบินฉีเนี่ยถามว่าเก่งยังไงเนี่ย เขาได้อย่างนี้ด้วยว่า Citywide จัดอันดับนะฮะผู้จัดการกองทุนนะครับซึ่งคุณบินฉีเนี่ยได้เรตติ้ง Triple A A สามตัวนะครับถ้าเป็นกองทุนพวกเราจะคุ้นเคยกับ Morning Star ใช่ไหมครับอ่าห้าดาวคือกองทุนเนี้ยดีอ่าผู้จัดการกองทุนคือ Citywide นะครับได้ติดต่อมาต่อเนื่องเนี่ยสามสิบหกเดือนติดแล้วนะครับจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมเนี้ยนะครับก็โอ้โหเยี่ยมเลยนะครับมีความสม่ำเสมอในการบริหารกองทุนนะครับ แล้วก็โอเคแน่นอนละเนื่องในเนื่องเนื่องอ่ามันเป็นเอ่อ RMF เป็น เอส เอส เอฟ มันก็ได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะครับเอ่อแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าที่บอกว่า กองทุนเนี้ย performance ดีนะครับแต่ละตัวเขาลงอะไรบ้างนะครับอ่ะตัวอย่างเลยนะครับอ่ะตัวแรกก็เป็นเหล้าเหมาไถ เหมาไถเนี่ยผมเคยเห็นราคาในประเทศไทยนะเขาก็ทำตลาดมาสักพักละขวดหนึ่งประมาณ เก้าพัน บาท เป็นไงฮะ อยากลองชิมเลยสิครับนะฮะแต่อย่างนี้พอตัวเลขเก้าเดือนตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนกันยาเก้าเดือนเนี่ยนะครับเขามีรายได้ทั้งหมด สามแสน กว่าล้านบาท ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับนี่คือไม่ธรรมดานะฮะอันที่สองก็ผิงอันอินชูรันเนี่ยเป็นประกันอันดับสองของโลกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแค่ของจีนนะอันดับสองของโลกนะครับไม่ธรรมดานะครับตัวต่อไปก็เป็นอ่าจิงจิงซูเหงลุยแน่ใช่ไหม คุณคุณไหมฮะผมว่ามีในในไทยพอมีบ้างนะครับพอพอเห็นบ้าง อันนี้เป็นสมุนไพรที่รักษาและมะเร็งนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งเราจะเห็นว่า performance เนี่ยโหดมากเลยนะครับชนะ benchmark ทั้งหมดนะครับนี่คือตัว top top ในแต่ละอุตสาหกรรมนะฮะในแต่ละ sector นะครับส่วนอันนี้ก็คือเป็น top สิบ holding นะครับ top สิบ holding เนี่ยว่า สิบตัวสิบตัวแรกที่เขาลงทุนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่เลยเป็น top top ของแต่ละ sector อยู่แล้วนะครับ อ่าคราวนี้ดูซิว่า sector breakdown เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะโดยส่วนใหญ่ลงประมาณสักสาม sector เนี่ยแหละก็คืออะไรครับมี healthcare มี consumer แล้วก็มีกลุ่มพวก finance นะครับสำหรับกองนี้นะครับ China A นะครับ สิ่งที่ตื่นตาตื่นใจมาแล้วครับนะครับ คนส่วนใหญ่เขาถามว่ากองเนี่ยมันดีไหมส่วนใหญ่เขาดูที่อะไรดูที่ performance อ่าดูที่ performance เรามาดูที่กองนี้ว่ามันไม่ธรรมดายังไงนะครับที่บอกว่า คุณบินฉีผู้จัดการกองทุนคนนี้สามารถบิดค่าอัลฟาให้มาเยอะมากๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับอาจะเห็นว่า ตั้งแต่ต้นปีมานะครับนี่ผลตอบแทน as of ถึงเดือน สิ้นเดือนเดือนเจ็ดนะครับประมาณสิ้นเดือนเจ็ดเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นเดือนเจ็ดได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งปีย้อนหลังได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามปีย้อนหลังได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าปีย้อนหลังได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหน่าสนใจมากนะครับบรรทัดสุดท้ายเห็นว่า excess return นะครับคือผลตอบแทนที่มันมากกว่าค่า benchmark เนี่ยนะครับมันมากกว่าขนาดไหนหรือที่เราเรียกว่าสามารถ bid alpha ได้เยอะขนาดไหนนะครับลองดูก็ได้นะครับสามปีย้อนหลังเนี่ยนะครับ ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า benchmark ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าปีเนี่ยได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วล่ะ เราควรต้องมีกองทุนนี้ติดพอร์ตนะครับแล้วบอกเลยว่า ถ้าไม่มีกองทุนนี้ คง พลาดอะไรไปบางอย่างนะครับสำหรับวันนี้ธนชาตฟันอีสปริงขอบคุณมากสวัสดีครับ